สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับวันนี้ศุกร์ที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าปรับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเน้นสองประเด็นหลักคือการลดเวลาเรียนให้น้อยลงพร้อมทั้งปรับวิธีการเรียนการสอนเน้นวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ในระหว่างขั้นตอนการศึกษาและดำเนินงานและทำความเข้าใจกับครูผู้สอนถึงหลักการในเบื้องต้น ปัจจุบันนักเรียนไทยต้องเรียนหนังสือมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี ซึ่งใช้เวลามากกว่ามาตรฐานที่ยูเนสโกกำหนดไว้ถึง แปดร้อย ชั่วโมงต่อปี แต่ขณะที่ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเด็กกลับต่ำลง และเมื่อทบทวนกระบวนการเรียนการสอนยังพบว่าเด็กมีความเครียดใช้ทรัพยากรมากแต่ผลสัมฤทธิ์ลดลง ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ดำเนินการปฏิรูปหลักสูตรในสองประเด็นหลักคือหาทางลดเวลาเรียนให้น้อยลง สองร้อย ชั่วโมง และปรับวิธีการเรียนการสอนจากการท่องจำ เน้นเป็นการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ โดยให้เด็กรุ่นใหม่เลิกท่องจำ ในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แต่ต้องรู้วิธีค้นคว้าหาข้อมูล รวมทั้งวิเคราะห์และตรวจสอบได้ว่า ข้อมูลนั้นจริงเท็จประการใดเชื่อถือได้หรือไม่ที่สำคัญต้องสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในการเรียน และการใช้ชีวิตประจำวัน และการทำงานในอนาคตได้ ไม่ใช่เรียนเพื่อทำข้อสอบเพียงอย่างเดียว สำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับการปฏิรูปหลักสูตรนั้น นายพงเทพเทพกาญจนา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมาก โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาวิทย์ทองโลด ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตร และตำราการศึกษาขั้นพื้นฐาน เชื่อว่าอีกประมาณ ห้า เดือนจะแล้วเสร็จในขั้นตอนเบื้องต้น จากนั้นจะมีการพิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบ และอีก หก เดือนก็จะเร่งทำความเข้าใจกับครูผู้สอน เกี่ยวกับวิธีการสอน รวมถึงเป้าหมายในการผลิตเด็กที่แตกต่างไปจากเดิม
ตอนนี้คืบหน้าไปมากนะครับคณะทำงานซึ่งท่านศาสตราจารย์ภาวิทย์ทองโรจน์เป็นประธานเนี่ย ได้มีการประชุมกันต่อเนื่องนะครับทุกสัปดาห์ ขณะนี้ได้มีการแบ่งงานกันไปทำแล้วก็มีความคืบหน้าทุกสัปดาห์มีการรายงานเข้ามา ผมคิดว่าอีกประมาณห้าเดือนเนี่ยนะครับ หลักสูตรใหม่ก็น่าจะเสร็จลงได้ นะจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่จะมาพิจารณากันว่า นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจ กับคุณครูผู้สอน นะว่าตามหลักสูตรใหม่นั้นนะครับท่านจะสอน อย่างไรจะสอนอะไร ซึ่งก็คงใช้เวลาในการทำความเข้าใจกันอีกนะครับ ผมคิดว่าในเวลาประมาณสักหกเดือนเนี่ยนะครับก็คงทำให้คุณครูทั้งหลายเข้าใจวิธีการสอนแบบใหม่นะครับแล้วเข้าใจว่าเป้าหมายที่เราจะผลิตเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับซึ่งอาจจะมีความแตกต่างจากเดิมบ้างจะเป็นอย่างไร
ด้านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับการลดชั่วโมงเรียนให้มีความเหมาะสมนั้นยืนยันว่ายังคงดำเนินการอย่างแน่นอนซึ่งเดิมทุกช่วงชั้นจะเรียนประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงแต่การปรับหลักสูตรใหม่จะให้เรียนในห้องเรียนลดน้อยลงที่เหลือจะเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนซึ่งอาจจะให้ปรับเป็นลักษณะโครงงานบูรณาการหลายๆวิชาเข้าด้วยกัน
ชั่วโมงเรียนขณะนี้เราเห็นได้แน่นอนครับว่าเราเรียนมากกว่าที่อื่นเขานะครับเราทำให้เด็กเราเครียด ในขณะเดียวกันผลการศึกษาไม่ใช่ว่าเรียนมากแล้วมันจะได้ดีถ้ามาเรียนมากจนเกินไปไม่ได้ดีนะฮะก็จำนวนชั่วโมงเรียนที่เหมาะสมในแต่ละชั้นเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะซึ่งผมเชื่อแน่นอนครับว่าจะลดลงกว่าปัจจุบันอย่างแน่นอน นะเพราะว่าหลายส่วนที่ปัจจุบันเด็กเราต้องมาเรียนเนี่ย เราต้องไปเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องรู้ นะแล้วต้องไปจำในสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ทุกคนต้องจำ ยกตัวอย่างครับ อย่างถ้าถามถึงว่าประวัติศาสตร์สำคัญของโลกเนี่ยนะบางเรื่องเราอาจจะต้องรู้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเป็นอย่างไรใช่ไหม ประวัติศาสตร์บางอย่างอาจจะต้องรู้บ้างแต่ไม่ต้องลึก เพราะว่าถ้าจะลึกลึกหมดไม่ได้หรอกครับมันมีทั้งยุโรปอเมริกาทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดแต่จากนั้นแล้วเด็กคนไหนเขาอยากจะสนใจลึกเรื่องอะไรเขาไปตรงนั้นได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องลึกเหมือนกันเพราะตรงนี้นะครับ ชั่วโมงที่ต้องเรียนจริงๆมันก็จะลดน้อยลงแต่หลักการสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับหลักการสำคัญเรื่องทางคณิตศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนต้องรู้ทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันอะไรที่เขาต้องรู้อันนี้เขาต้องรู้แล้วเขาอาจจะต้องจำบ้าง
ทั้งนี้ในที่ประชุมคณะทำงานปฏิรูปหลักสูตรได้ข้อสรุปค่อนข้างลงตัวแล้วเกี่ยวกับหลักสูตรโครงสร้างโดยจะแบ่งเป็นหกกลุ่มซึ่งหลอมรวมแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าด้วยกันพร้อมทั้งเรียกชื่อใหม่ว่าหกกลุ่มการเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง ภาษาและวัฒนธรรม สอง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมและคณิตศาสตร์ สาม การดำรงชีวิตและโลกของงาน สี่ ทักษะสื่อและการสื่อสาร ห้า สังคมและมนุษยศาสตร์ หก อาเซียน ภูมิภาคและโลก
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานฝึกอบรมหลักสูตรวิทยากรแกนนำครับในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษแบบบูรณาการนะครับเพื่อให้ครูได้พัฒนากระบวนการเรียนการสอน แบบสองภาษาครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับครูและเยาวชนไทยในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ สวทได้จัดโครงการพัฒนาครูสู่มาตรฐานสากลผ่านเครือข่ายการศึกษานานาชาติซึ่งนอกจากเป็นการพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนแล้วยังทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยให้มีความพร้อมต่อการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขณะเดียวกันยังยกระดับการพัฒนาครูสู่ประชาคมอาเซียนโดยเน้นพัฒนาครูผู้สอนในกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้โดยใช้ภาษาอังกฤษแบบบูรณาการกับรายวิชาเหล่านี้รวมถึงรายวิชาอื่นๆด้วยนอกจากนี้ยังเน้นการพัฒนาทักษะการใช้ ไอ ซี ที ควบคู่กันไป นายสุวัฒน์ ตันติพัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการที่ครูอาจารย์มารวมตัวกันเข้ารับการอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษแบบบูรณาการในครั้งนี้เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดความรู้ในกระบวนการเรียนการสอนวิชาต่างๆด้วยภาษาอังกฤษซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการนั้นมั่นใจในศักยภาพของครูตลอดจนต้องการให้ครูไทย ยืนอยู่บนมาตรฐานของตัวเองเพื่อช่วยกันพัฒนาระบบการเรียนการสอนทั้งในวิชาภาษาอังกฤษและวิชาอื่นๆด้วย
สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือสำนักงานกศนนะคะได้จัดงานมหกรรมชุดนักเรียนราคาถูกหวังช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงของการเปิดภาคเรียนที่ใกล้จะมาถึง ภายหลังจากการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมชุดนักเรียนราคาถูกนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ารัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรวมถึงอุปกรณ์การเรียนหนังสือตลอดจนเครื่องแบบนักเรียนดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงได้มอบหมายให้สำนักงานกศน ดำเนินการจัดโครงการมหกรรมชุดนักเรียนราคาถูกเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ปกครองได้ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพในราคายุติธรรมต่ำกว่าราคาตลาดทั่วไปเพื่อช่วยลดภาระรายจ่ายด้านการศึกษาของนักเรียนและผู้ปกครองขณะเดียวกันหากมีเสียงเรียกร้องจากพ่อแม่ผู้ปกครองตามต่างจังหวัดทางกระทรวงศึกษาธิการอาจจะมีการขยายผลไปยังส่วนภูมิภาคด้วย
เนื่องจากว่า สินค้า นี้ขึ้นราคานะครับแล้วก็ใกล้จะเปิดเรียนแล้วอีกไม่กี่วันนี้ กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่เขาได้รับงบประมาณจากรัฐบาลเนี่ยนะครับ สามารถจะซื้อได้ทุกอย่างครบถ้วนนะครับให้เด็กไปโรงเรียนแต่งตัวได้ครบถ้วน ก็จำเป็นจะต้องไปติดต่อประสานงานกับ เจ้าของโรงงานทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ผลิตโดยตรงนะครับขอความอนุเคราะห์เขาให้มาขายในราคา นะครับราคาล็อตใหญ่นะครับเขาก็จะลดให้ลดให้ในแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรณี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็หมายความลดลงมาแล้วเท่ากับราคาที่มัน ที่ขึ้นไปก็เท่ากับราคาเดิมใช่ไหมครับส่วนบางอย่างนั้นลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็พี่น้องก็สามารถจะซื้อได้นะครับ นะครับถึงชุดครึ่งนะครับก็แถมเงินได้ แถมเงินอีกหน่อยก็จะได้สองชุดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทำให้เด็ก คุณพ่อคุณแม่ที่มีฐานะที่ยากจนอยู่นี่นะครับ ได้มีโอกาสซื้อสินค้าราคาถูกนะครับเด็กนักเรียนก็จะได้มีเครื่องแบบ ไปเรียนหนังสือนะครับเพราะบางคนนี่อยากเรียนแต่ว่าถ้าเขาไม่มีเครื่องแบบไปก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจเพราะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เรามาแก้ปัญหาให้ นะครับ
ด้านนายประเสริฐบุญเลืองเลขาธิการกศนกล่าวว่างานมหกรรมชุดนักเรียนราคาถูกกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาโดยในงานนี้จะมีการจำหน่ายชุดนักเรียน ชุดเนตรนารี ชุดลูกเสือ ยุวกาชาดรองเท้านักเรียนและอุปกรณ์แต่งกายนักเรียนจากร้านค้าชื่อดัง ซึ่งลดราคาจากป้ายปกติ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งยังได้ฝากเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองทั่วประเทศเข้าร่วมงานดังกล่าว
น้องประชาชนที่ได้ชมรายการและฟังวิทยุอยู่นะครับ สำนักงานกศนโดยกระทรวงศึกษาธิการนั้นได้ลดราคาเสื้อผ้าชุดนักเรียนนะครับ ลดราคาเสื้อผ้าชุดนักเรียนราคาถูกเพื่อลูกหลานไทยอย่างแท้จริงมาแล้วท่านจะเห็นได้เลยนะครับบางบางยี่ห้อเนี่ยลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลือบางชุดก็เหลือแค่หกสิบบาทนะครับก็บางบางบริษัทนั้นขายทุกตัวเลยครับตัวละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับก็กราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนได้บอกพี่น้องประชาชนที่รู้จักกันสนิทกันบ้านใกล้เรียนเคียงนะครับมาซื้อชุดนักเรียนราคาถูกที่หน้า กระทรวงศึกษาธิการทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบสองครับ
สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าในงานนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สินค้าที่มาจำหน่ายล้วนเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาถูกลงกว่าท้องตลาดทั่วไป ซึ่งเชื่อมั่นได้ว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้มาก ในช่วงของการเปิดภาคเรียนของบุตรหลาน
ถูกกว่าท้องตลาดเพราะว่าวันก่อนไปซื้อเสื้อนักเรียนให้ลูกนะคะตัวละสองร้อยสิบบาทตรงนี้ก็กางเกงก็ตัวละร้อยยี่สิบบาทค่ะถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งค่ะ
อ่าราคาก็ถูกพอสมควรนะคะ ถูกกับท้องตลาดนะคะค่ะ คุณภาพนี่ก็ใช้ได้นะคะค่ะ ดูเนื้อผ้าแล้วมันไม่ไม่มันไม่ได้แตกต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อถูกหรือยี่ห้อดังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะเข้าร่วมงานมหกรรมสินค้าชุดนักเรียนราคาถูกได้ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะมีสินค้าราคาประหยัดลดราคาจากป้ายกันถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ
ครับไปดูโครงการเปิดเทอมสร้างสุขเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนนะครับก็เพื่อให้นักเรียนรู้เท่าทันถึงพิษภัยของบุหรี่และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกับสสสและภาคีเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจัดโครงการเปิดเทอมสร้างสุขเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนเน้นให้นักเรียนรู้เท่าทันโทษภัยแล้วก็สามารถปกป้องตัวเองจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่โดยจะใช้เวลาในช่วงของการปฐมนิเทศเปิดภาคเรียนเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียนได้นำไปใช้ปกป้องตนเองไม่ตกเป็นทาสของอบายมุขโครงการดังกล่าวจะนำร่องใน สิบสี่ โรงเรียนผ่านการทำกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกทั้งยังมีการสอดแทรกคติธรรมข้อคิดเตือนสติอาทิการน้อมนำหลักธรรมดำรงชีวิตของในหลวงมาปรับใช้ในการเรียนแล้วก็ชีวิตประจำวันครับการทำกิจกรรมพระในบ้านและนอกจากนี้ภายในงานเครือข่ายเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงได้อ่านแถลงการลือจะขยี้เยาวชนไทยจนจนย่อยยับอับจนด้วยน้ำมือของน้ำเมาเพื่อเป็นการส่งเสียงเรียกร้องของเด็กและเยาวชนไปถึงผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกด้วยครับ
สำนักงานกศน.ร่วมกับสถาบันพัฒนาครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันจัดงานพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.และตำแหน่งรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.ร่วมกับสถาบันพัฒนาครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.และตำแหน่งรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.
เพื่อให้ผู้ผ่านการพัฒนามีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน และตำแหน่งรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการสถานศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานการพัฒนาที่กำหนดอันจะส่งผลให้การปฏิบัติงานและการให้บริการงานศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยมีประสิทธิภาพเกิดผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานจึงสนองตอบต่อนโยบายของสำนักงานกศน
เป้าหมายในครั้งนี้ครับก็พยายามที่จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เสริมทักษะประสบการณ์แล้วพยายามให้เขาได้มองถึงวัฒนธรรมองค์กรของกศน แล้วก็แนวทางที่สามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ได้เพราะนั้นจะเห็นว่าหลักสูตรเราเนี่ย ไม่ค่อยที่จะเน้นเรื่องวิชาการที่เป็นเชิงทฤษฎีมากนักแต่จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการถกแถลงแล้วก็นำวิทยากรที่มีประสบการณ์ของกศน มาช่วยในการที่จะนำอภิปรายแล้วก็มา ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในการทำงานครับ
ในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรในการพัฒนาบุคลากรทั้งสองตำแหน่งนั้นได้กำหนดการพัฒนาเป็นสามระยะคือระยะที่หนึ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคม ณ สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาระยะที่สองระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ณ สถานศึกษาต้นแบบระยะที่สามระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ณ สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาโดยมีกระบวนการพัฒนาที่หลากหลาย เช่น การศึกษาด้วยตนเอง การบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ การอภิปรายกลุ่ม การศึกษาดูงาน และการฝึกปฏิบัติ ซึ่งผู้เข้ารับการพัฒนาจะต้องมีคะแนนตามหลักเกณฑ์และปฏิบัติงานตามเงื่อนไขของการวัดและประเมินผล ตามที่กำหนดจึงจะถือว่าผ่านการพัฒนา
เกณฑ์การประเมิน คร่าวๆก็คือ คิดเรื่องของระยะเวลาในการที่จะต้องเข้าพัฒนานั้นต้องไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับส่วน คะแนนในส่วนของความรู้ก็จะมีการทดสอบอยู่ สองสาม ระยะด้วยกันซึ่ง การทดสอบนั้นจะต้องผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบก็เป็นการพัฒนาเพื่อที่ให้มีความพร้อมในการที่จะเข้าสู่ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นการ ที่จะ บรรจุ แต่งตั้งนั้นก็จะเป็นการบรรจุแต่งตั้งตามคะแนนที่สอบมาครั้งแรก
ษา แล้วก็เรียนรู้ในการปฏิบัติ
ด้านนางณัชชาทัพภูมินทร์ครูชำนาญการกศน.อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านในฐานะที่สอบได้คะแนนอันดับหนึ่งกล่าวว่าจากการที่ได้เข้ารับการร่วมการพัฒนานี้ได้ประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากห้องเรียนซึ่งจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริงและก็จะตั้งใจทำงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ขององค์กร
และอำเภอนะครับอำเภอก็ใช้พอจะ
จากการที่เข้ารับการพัฒนาครั้งนี้นะคะ ได้รับประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าประสบการณ์ของวิทยากรแต่ละท่าน เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในตำรา ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สามารถที่จะทำให้ผู้บริหาร ว่าที่นะคะผู้บริหารทุกท่านที่เข้ารับการพัฒนาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษากศนอำเภอได้ดีค่ะ
สถาบันการศึกษาทางไกลร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาครับจัดกิจกรรมสัมมนาการวิจัยก่อนจบหลักสูตรในหัวข้อการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้รุ่นที่เก้า กิจกรรมการสัมมนาการวิจัยก่อนจบหลักสูตรการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้จัดขึ้นเพื่อทำการทดสอบวัดความรู้และเสริมเติมเต็มความรู้เกี่ยวกับการวิจัยในชั้นเรียนขณะเดียวกันยังได้พัฒนาการเรียนรู้แก่ครูผู้สอนให้สามารถดำเนินการวิจัยและนำผลการวิจัยนั้นมาใช้พัฒนาการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ด้านนาย กุลธรเลิศสุริยกุลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการพัฒนาหลักสูตรสำนักงานกศนกล่าวภายหลังการเป็นประธานในพิธีการสัมมนาครั้งนี้ว่างานวิจัยนับเป็นหัวใจสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งในการบ่งชี้มาตรฐานการเรียนรู้เนื่องจากงานวิจัยจะช่วยฝึกวิธีคิดการวิเคราะห์รวมทั้งเสริมสร้างสติปัญญาได้เป็นอย่างดี
การจัดสัมมนาคราวนี้ที่จัดโดยส, สถาบัน ไทยคมนะฮะสถาบันทางไกลไทยคมของเราเนี่ยถือว่าเป็นการ จัดสัมมนาที่เป็นหลักสูตรที่ดีมาก เป็นหลักสูตร การวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ที่เราต้องการยกระดับให้กับ ครูผู้สอนหรือบุคลากรทางการศึกษาทุกสังกัดเนี่ย ได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้มีได้พัฒนาทักษะในการวิจัยเพื่อเอาความรู้และทักษะการวิจัยเนี่ยไปใช้ เพื่อที่จะพัฒนาการเรียนการสอนของของตัวเอง โดยวิธีการเรียนทางไกล นะพอพอเรียนไประยะหนึ่งแล้วก็จะให้ผู้เข้ารับการอบรมหรือผู้เรียนเนี่ย ได้มีการทำงานวิจัย แล้วก็มาสัมมนากัน นำงานวิจัยมาเสนอในที่สัมมนาแล้วก็จะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาให้ข้อคิดเห็นเสนอแนะถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สมบูรณ์มากโลกปัจจุบันนี้ผมถือว่าการเรียนรู้นี่ไม่จำเป็นต้องต้องเรียนรู้ในชั้นเรียนในห้องเรียนเสมอไป มนุษย์สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้ามนุษย์มีแรงจูงใจที่จะเรียน มีจุดประสงค์ต้องการพัฒนาตนเองก็สามารถที่จะบริหารจัดการวิธีการเรียนรู้ของตนเองได้ แล้วก็หลักสูตร การวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ที่ สถาบันทางไกลไทยคมจัดเนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์ว่า ว่าว่าเรียนรู้ด้วยตนเองได้จริงเพราะได้จัดมาถึงเก้ารุ่นแล้ว มีผู้ที่สมัครเข้ามา ร่วมการฝึกอบรมเนี่ยถึงพันกว่าคน ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมการจัดการศึกษาโดยสถาบันทางไกลที่สมบูรณ์กิจกรรมหนึ่งครับ
ทั้งนี้ทางสถาบันการศึกษาทางไกลยังเปิดรับสมัครให้ลงทะเบียนเรียนในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีหลักสูตรทั้งหมด หก หลักสูตร ก็คือหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรการจัดการนวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการ หลักสูตรการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ หลักสูตรเซียนกล้องพื้นฐานการถ่ายภาพ เส้นทางสู่อาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และหลักสูตรเส้นสร้างสรรค์ทุกคนทำได้ครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าเรียนนะครับ ก็ติดต่อไปที่สถาบันการศึกษาทางไกลครับ ขอเพื่อขอรับใบสมัคร แล้วก็ระเบียบการนะครับ หรือที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏตามหน้าจอครับ
ค่ะ เครือข่ายชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยกว่า ห้าพัน คนนะคะ พร้อมใจกันจัดงานรวมพลังกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง น้อมใจถวายพระพรพ่อหลวงของแผ่นดินค่ะ ณ สวนอัมพรในวันที่ ห้า และ หก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและต้องการแสดงออกถึงความห่วงใยต่ออาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกว่า สี่สิบ ชนเผ่าทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก และภาคใต้ ได้น้อมพร้อมใจเปิดสวนอัมพรเป็นเวทีกลาง ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละชนเผ่า เพื่อถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นางชุติมามอแลกู่ รองประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวถึงความเป็นมาของการจัดงานว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วที่พวกเราได้ทราบข่าวการเสด็จออกเยี่ยมพระสงฆ์นิกรตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ไม่ทรงแม้แต่กลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆที่อาศัยอยู่ในเขตป่าเขาตามตะเข็บชายแดนมีความทุกข์ทุรกันดารพระองค์ได้ทรงเสด็จไปถึงและพระราชทานความอนุเคราะห์แก่ครอบครัวที่ยากไร้ทรงชี้แนะการพัฒนาตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีความรักและห่วงใยต่อประสงค์นิกรของพระองค์ทำให้ทุกคนซาบซึ้งใจและประทับใจไม่มีวันลืมเมื่อพระองค์ทรงประชวรพวกเรารู้สึกเป็นห่วงและร่วมกันภาวนาให้พระองค์หายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็ววันด้านนายวุฒิบุญเลิศกรรมการจัดงานได้กล่าวถึงรายละเอียดของงานว่างานรวมพลังกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองน้อมใจถวายพระพรพ่อหลวงของแผ่นดิน ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ โดยปีนี้ได้มีการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมไปยังกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองทั่วประเทศมากกว่า สี่สิบ ชนเผ่า ซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนกว่า ห้าพัน คนมารวมตัวกันประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อถวายพระพรตามประเพณีพื้นบ้านของชนเผ่าพื้นเมืองณสวนอัมพรและยังมีนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งจากอำเภอดอยตุงจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าร่วมในงานครั้งนี้ด้วย นอกจากนั้นภายในงานยังมีการจัดเสวนาในหัวข้อพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าต่อชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยและทำความดีตามรอยพระบารมีในหลวงและการแสดงทางวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชนเผ่าอาทิกะเหรี่ยง อาคา คะชิน ลีซู เมี่ยน ม้ง ดาละอาง ไทยยวน ไทยพวน ลาวข้าง ไตยา ลาวเวียง ลาวแง้ว มอแกน มอน รวมถึงการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในภาษาของแต่ละชนเผ่า และจะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรในช่วงค่ำของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สวนอัมพรอีกด้วย
สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้จัดงานแถลงข่าวและเปิดงานรถโชว์ Sport Science Expo สองพันสิบสาม ขึ้นครับเพื่อรณรงค์ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางแสงจันทร์วรสุมันอธิบดีกรมพละศึกษาเปิดเผยว่ากรมพละศึกษามีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาขั้นพื้นฐานและกีฬามวลชน งานนันทนาการงานวิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนาบุคลากรด้านการพละศึกษากีฬาและนันทนาการเพื่อสนับสนุนและตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและคุณภาพชีวิตที่ต้องการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและพลานามัยที่ดีสร้างนิสัยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการประกอบกิจกรรมนันทนาการเป็นประจำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมและสนับสนุนการนำองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงได้จัดรถโชว์เพื่อรณรงค์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการกีฬาถือเป็นการสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจและแนวทางปฏิบัติการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาไปใช้ในการออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างถูกต้อง สำหรับวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นศาสตร์ประยุกต์ที่นำเอาศาสตร์ในสาขาวิชาต่างๆอันได้แก่ชีวกลศาสตร์การกีฬาสรีรวิทยาการออกกำลังกายจิตวิทยาการกีฬาเวชศาสตร์การกีฬาโภชนาการการกีฬาและเทคโนโลยีทางการกีฬามาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายการฝึกซ้อมกีฬาการดูแลสุขภาพร่างกายในชีวิตประจำวันเพื่อให้การออกกำลังกายการฝึกซ้อมกีฬาการดูแลสุขภาพมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีขึ้น โดยกิจกรรมภายในงานก็พบกับนิทรรศการส่งเสริมความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาในด้านต่างๆกิจกรรมสาระและบันเทิงที่ส่งเสริมสุขภาพและวิทยาศาสตร์การกีฬาการตรวจสมรรถภาพทางกายฟรี และก็แนะนำสูตรควบคุมอาหาร กิจกรรมเวิร์กช็อป เรื่องของการทำอาหารเพื่อสุขภาพ การดูแลสุขภาพผู้สูงวัย รับชมการแสดงบนเวทีพร้อมลุ้นลุ้นรางวัลใหญ่ครับ เป็นเครื่องออกกำลังกายและก็รางวัลอื่นๆอีกมากมาย โดยจะจัดกิจกรรม ห้า จังหวัดทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ที่จัดไปแล้วก็คือภาคกลางในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ภาคตะวันออกในวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช จังหวัดชลบุรี และภาคใต้ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมครับ ณ ศูนย์การค้าลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่น และภาคเหนือวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลกาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ การจัดกิจกรรมโรดโชว์เป็นการสร้างเสริมองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแก่ประชาชนทั่วไปแบบบูรณาการในเชิงรุก พร้อมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพ ชมรมเครือข่าย ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาในสถานศึกษา และช่วยปลูกฝังให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย อย่างถูกต้องและปลอดภัยและสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการมั่วสุมอบายมุขและยาเสพติดในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศอย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับก็ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์ รวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันและเวลาดังกล่าว โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดไปได้นะครับ ที่ผู้ประสานงานโครงการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สี่ ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ครับ
หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ